เพื่อทดสอบความสัตย์ซื่อของหุ่นยนต์ในบ้าน สาวสั่งให้หุ่นยนต์กระโดดลงมาจากหน้าต่าง หุ่นยนต์ไม่มีการต่อสู้ใดๆ ก็กระโดดลงไปโดยไม่ลังเลเลย พ่อคิดว่าเป็นตัวเองได้ยินผิด ไม่คาดว่าเสียงระฆังประตูดังขึ้นกระทันหัน เปิดประตูมองออกไป หุ่นยนต์ยืนอยู่ที่ประตูหน้าด้วยหน้าเศร้าอมอาย
Sorry for the inconvenience, sire. May one re re re.
พ่อโกรธมากที่สุด ถามหุ่นยนต์ว่าใครสั่งให้กระโดดจากอาคาร แม้หุ่นยนต์ตกลงมาแล้วบาดแผลเต็มตัว แต่ก็ไม่ได้บอกชื่อคนที่เป็นผู้บัญชาเบื้องหลัง ไม่คาดว่าสาวไม่รู้คุณค่าเลย ยังเย้าหยามหุ่นยนต์ว่าแค่เศษโลหะและทองแดงเสียเปลือง ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น หุ่นยนต์ก็ยังฟังคำสั่งของเธอทุกคำ แต่สาวมักจะยุ่งยากกับมันโดยตั้งใจ รู้ดีว่ามือและเท้าของหุ่นยนต์ไม่คล่องแคล่ว ยังให้หุ่นยนต์ถือม้าปรมาจารย์แก้วที่ชอบที่สุดของเธอ อย่างที่คาดไว้ หุ่นยนต์พลาดมือทำให้ม้าปรมาจารย์แก้วแตกเป็นเศษส่วน สาวรู้สึกเศร้ามากที่สุด
That was my favorite.
You're screwed.
I hate you. Get away from me.
หุ่นยนต์ก็เหมือนเด็กที่ทำผิดสิ่งต่างๆ ตั้งใจเดินไปอย่างเงียบๆ ไม่รู้ว่าทำไมนะช่วงเวลานี้ต้นไม้แห้งข้างๆ ก็ทำให้มันได้แรงบันดาลใจ กลับบ้านแล้วหุ่นยนต์เริ่มอ่านหนังสือช่างไม้ตลอดคืน ทำม้าจึงไม้แบบเดียวกันให้สาว สาวที่ได้รับของขวัญรู้สึกมีความสุขมาก เพื่อแสดงความขอบคุณ เธอให้ตุ๊กตาที่รักของตัวเองกับหุ่นยนต์ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คนหนึ่งและหุ่นยนต์หนึ่งก็กลายเป็นเพื่อนรัก ทุกวันก็เล่นด้วยกันอย่างมีความสุข เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในพริบตา 20 ปีผ่านไป สาวก็เติบโตเป็นสาวสวยที่สง่างาม และพบคู่ครองชีวิตตามที่ปรารถนา เห็นสาวมีชีวิตที่มีความสุข หุ่นยนต์คิดว่ามีภารกิจของตัวเองเสร็จสิ้นแล้ว จึงมาถึงชายหาดสร้างอาคารชั้นเดียวขนาดใหญ่ เริ่มใช้ชีวิตอย่างสบายใจ เพลิดเพลินกับช่วงเวลาที่เหลือของชีวิต